เดอะลาวโรด บันเดิลซิตี้
คอร์กี้ ฉันจัดการได้
แต่ Teemo ไม่อยู่นะ เธอต้องมีเอ่อคนคอยดูลาดลาวอ่ะ ฉันจะช่วยหาเขาเอง
ฉันรู้ว่าเขาอยู่ไหน หน้าบิลด์วอเตอร์หายไปจาก Scout Journal ของเขา อีกอย่างมีคนเห็นตู้รถไฟของฝ่ายศัตรูที่พิวโอเวอร์ไม่ใช่เหรอ
ตู้รถไฟเหรอ ตู้รถไฟ ทำไมไม่บอกแต่แรกล่ะ
ฉันจะช่วยเธอหา Teemo เอง
ร้อยโท Lulu หิน เอ่อ ก้อนนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับภารกิจเธอทำได้แน่บาย
โอ๊ะ เออเออ โอ้ยฉันต้องคอยคุ้มกันก้อนหินตลอดเลยอ่ะ
ฮะ
ฉันทำอย่างอื่นได้อีกตั้งเยอะ เอ้ย โอ๊ะเออเดี๋ยวฉันช่วยเอง
รัฐทาวน์ท่าเรือบิลวอเตอร์
ฮึบ Teemo Teemo ให้สัญญาณหน่อย ว้าว ปืนคู่ เออ
สกายไลน์เมืองพิวโทเวอร์
ไม่มีตู้รถไฟเลยสักตู้ ไม่มีเลย ไม่มีเลยสักอย่างอ่ะ เธอคิดว่าฉันไร้ฝีมือแล้วแน่เลย คิดผิดแล้วล่ะหนูน้อย
หินก้อนนั้นไม่เคยทำอะไรได้เลย เออ เฮ้ย
และฉันจะอะไรนะ Tristana ไม่อยู่เหรอ
ไม่
อ๋อภารกิจท่าจะแย่แล้ว อยากไปสร้างความวุ่นวายหน่อยมะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันนึกว่าจะรวยแล้ว ตอนนี้จับโยเดนได้หนึ่งตัว ตอนนี้เรามีสองตัว
มีแค่นายคนเดียว ฉันไม่สนหรอกนะว่าพวกโยเดอร์มีค่าหัวแค่ไหน พวกมันขึ้นมากับระเบิดเวลา
เลิกบนเถอะนะกรงนั่นทำมาจากเหล็กโรนิกเลยนะ
อ่า Corki
วู้เตรียมรับมือกับนักบินมือหนึ่งของบันเดิลซิตี้ได้เลย วู้
จับได้สามตัว รวยเลย
แผนของนายคืออะไร
อ๋อฉันเป็นแค่ตัวล่อน่ะ
อะไรนะ
ฉันบอกนายว่าไงล่ะ ติ๊กตอกติ๊ก
ฮะ หน่อย
ทริทาน่าฉันเฝ้าก้อนหินก้อนนี้มาทั้งวัน แล้วมันไม่ทำอะไรเลย ฉันเริ่มคิดแล้วว่าบางทีเธออาจจะไม่
ไม่ไม่ไม่ Lulu รอเดี๋ยวอย่าจับ
อ๊ะ
โอ้ย
ก้อนหินไม่นะ
เออ
ฮ่าฮ่า
หน่อย
Teemo ฮึบ
เออหน่อย
มีน้ำยาแค่นี้เองฮะ ปล่อยฉันนะ
วางอาวุธซะเจ้าพวก
ทรัสมอกโกแลต
Bandle Gunner จะมีประโยชน์อะไรหากไร้ซึ่ง support ของเธอ
ฉันบอกได้ว่าอย่างไงแล้วอย่าไปแย้งกับพวกโยเดนนะนะ
อู้ขอบใจนะ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
มีเพื่อนขนปุยแบบนี้สบายอยู่แล้ว ว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่
ภารกิจลาดตระเวนบันเดิลและที่สามแปดเก้ารับสัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่ง <laughs> น่ารักใช่ไหมะ นั่นมันหนอนทะเลเกินวิญญาณนะ
Teemo เดี๋ยว
Teemo
Teemo รอก่อนสิ
League of Legends Wild Rift ให้เสียงภาษาไทยโดย W Project